สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านสมาชิกทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันโดยทีมข่าวฮิตทีวีครับวันนี้เราพบกันในวันพุธที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับพร้อมทั้งเราจะรีรันอีก สี่ รอบด้วยกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับในวันนี้เหมือนเช่นเคยครับเราก็มีข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเรานำเสนอมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยวันนี้เราจะไปเริ่มกันที่ทางด้านของกรมพละศึกษาได้จัดพิธีมอบรางวัลยกย่องเชิดชูผู้ทำคุณประโยชน์ด้านนันทนาการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานคร กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้จัดพิธีมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ด้านนันทนาการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายกิติพงศ์โพธิมูอธิบดีกรมพละศึกษาเป็นประธานในการจัดการมอบรางวัลในครั้งนี้ โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ด้านนันทนาการได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จัดขึ้นเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกิจกรรมนันทนาการของประเทศซึ่งเป็นแบบอย่างการนำกิจกรรมนันทนาการไปใช้ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในสังคม รวมถึงเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้านการประกอบกิจกรรมนันทนาการ ซึ่งในปีนี้กรมพละศึกษาได้ดำเนินโครงการคัดเลือกและสรรหาทรัพยากรบุคคลและองค์กรที่มีความรู้และความสามารถทักษะและประสบการณ์ในเรื่องของนันทนาการโดยนำกิจกรรมนันทนาการมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมก่อให้เกิดประโยชน์และความสุขของประชาชนและประเทศชาติ รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ด้านนันทนาการนั้นแบ่งออกเป็น ห้า สาขารวม สามสิบหก รางวัลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ โดยรายชื่อของผู้ทำคุณประโยชน์ประจำปีนี้ทั้งหมด ห้า สาขามีรายละเอียดดังนี้นะครับ สาขาที่ หนึ่ง ผู้ที่มีผลงานกิจกรรมนันทนาการดีเด่นประกอบด้วยกิจกรรมศิลปหัตถกรรม ได้แก่นายดิเรกสิทธิการ กิจกรรมการละเล่นเกมและกีฬานายชาญวิทย์ผลชีวิน กิจกรรมการเต้นรำและฟ้อนรำผู้ช่วยศาสตราจารย์สาโรจน์นาควิโรจน์ กิจกรรมละครและการแสดงนายบุญเหลือแซ่คูกิจกรรมงานอดิเรกเป็นของจิปาถพันสถานบ้านคูบัวจังหวัดราชบุรี กิจกรรมดนตรีและร้องเพลง นางราตรีสิริวิไล บงสิทธิพร กิจกรรมกลางแจ้งนอกเมือง ได้แก่สวนลุมพินี กิจกรรมวรรณกรรมอ่านเขียนพูด กิจกรรมทางสังคม ได้แก่วัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรี กิจกรรมพิเศษได้แก่ประเพณีชักพระ ทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี กิจกรรมอาสาสมัครได้แก่นางสาวสุภวรรณพึ่งรัศมี สาขาที่สองครับ องค์กรเครือข่ายนันทนาการดีเด่นประกอบด้วยกลุ่มเครือข่ายนันทนาการลูกธนศิลป์ล้านนารักล้านนาฮงเฮียงสืบสานภูมิปัญญาล้านนา สาขาบ้านหงอำเภอบ้านหงจังหวัดลำพูน กลุ่มเครือข่ายนันทนาการอาสาพัฒนาชุมชน การอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและบำเพ็ญประโยชน์อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร กลุ่มเครือข่ายนันทนาการสืบสานศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านตำบลบ้านโศกอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ กลุ่มเครือข่ายนันทนาการไทเก๊กท่าม่วงกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี สาขาที่สามองค์กรที่จัดกิจกรรมนันทนาการดีเด่นประกอบด้วยสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์กรุงเทพมหานคร ชมรมจิตอาสาโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรี งานกายภาพบำบัดโรงพยาบาลอ่างทองจังหวัดอ่างทอง ชมรมผู้สูงอายุออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลพัทลุงจังหวัดพัทลุง ชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขตำบลบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี สาขาที่สี่รายการโทรทัศน์เพื่อนันทนาการดีเด่นประกอบด้วยรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านบริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัด รายการสมุดโคจรบริษัทสารฟ้าจำกัด รายการนักคิดตะลุยอาเซียน อาเซียน Together ปีสามบริษัทเซนเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด รายการจันพันดาวบริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัด รายการ Step Right Up ใครเก่งใครได้ บริษัทเซนเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด สาขาที่ ห้า เยาวชนคนดีศรีนันทนาการ ประกอบด้วย นายนิติกรตั้งหลัก นางสาวพัชราเพ็ญ ธรรมยานรังสี นางสาวธนัฐถาเขียวนอก นายสรัญยูบัวอ่อน เด็กหญิงพัทิลพันธ์สิรีวรานันท์ นายสอนุราม อเนกลาภ นางสาวธนัชชา พันโกศล และนายพศวัตเขียวเหมือน